สวัสดี คราวนี้วันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกแล้ว จากที่ว่า หายไปนานมาก เพราะว่า งานมันยุ่ง แต่ว่าก็มีสั่งซื้อของทางอินเทอร์เน็ตบ้าง ELF อะไรพวกนี้ก็คือสั่งบ้างอะไรเงี้ยใช่ปะ ทีนี้ วันนี้ที่เราจะมาคุยกันก็คือเป็น favorite เอาเป็น favorite รับซัมเมอร์แล้วกัน ก็คือตั้งแต่ที่ พฤษภาปีที่แล้ว ยัน มีนาและเมษาก็คือ 1 ปี เนาะ เพราะว่า จริงๆว่าจะทำหลายครั้งแล้ว แต่คือไม่มีเวลาเลย ทีนี้วันนี้ก็คือมาทำวิดีโอตัวนี้ ที่ผ่านมาเดี๋ยวเท้าความก่อนว่าที่ผ่านมาคือไม่ได้ใช้สกินแคร์เลย เพราะว่าไปหาหมอสิวมา แล้วหน้าก็คือดีขึ้น หน้าก็ไม่เป็นสิวเนาะ ดีขึ้น เพราะว่าไปหาหมอสิวมา ทีนี้ ก็จะไม่ใช้สกินแคร์ ก็จะมีแต่เมคอัพซะส่วนมากที่ใช้ ก็เลยกะว่าจะทำแค่ตัวเมคอัพ ให้ดู แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือเป็น cleansing ที่ชอบมาก แล้วก็ใช้ติดต่อกันมาเป็นระยะเวลา 1 ปี กว่าๆแล้วที่ใช้ cleansing 2 ตัวนี้เนาะ แล้วก็คือสั่งมาตลอด ทีนี้มาเริ่มที่ cleansing กันเลยอันแรก cleansing แรกก็ส่วนมากก็คือจะเป็น ตาแล้วก็หน้าใช่ไหม ทีนี้ cleansing ที่เกี่ยวกับรอบดวงตาก็คือเป็น ตัวนี้ ของ Mistine ดู ของ Mistine นะ เขาเรียกว่าแสงเข้าอ่ะ เป็น Mistine Touch Out Eye Makeup Remover คือตัวเนี้ยใช้ตอนแรกก็คือสั่งมาเพราะว่าเห็นว่ามัน สีสวย เพราะมันเป็นสีชมพูเห็นป่ะ แล้วก็คือขวดก็เป็นสีน่ารักดีก็เนี่ย ขวดแค่นี้เอง สั่งมาแล้วก็ใช้ ถือว่าเป็น Eye Remove ตัวแรกเลยที่ใช้ แล้วใช้แล้วก็เลย แล้วก็ชอบ แล้วก็รู้สึกว่ามัน work มากนะตัวนี้นะ work มากๆ ก็จะสั่งมาแบบ ล้นหลามมาก สั่งมาคราวนี้คือสั่งมาถึง 6 อันเลยนะ เพราะมันขายเป็นชุดๆ 3 ชุด ก็คือเนี่ย ก็ คือสั่งมา เห็นไหม ชอบจริงๆ ไม่ได้ขายนะ คือสั่งมาใช้เอง เพราะว่ามันอยู่ในช่วงลดราคา คือถ้าไม่ลดมันก็ประมาณ100ถ้าจะไม่ผิด แต่ทีนี้ว่ามันลดก็จะอยู่ บอกเลยว่าเหลือประมาณบางทีก็คือ 30 กว่าบาทก็มีอ่ะ แต่ว่ามันใช้ดีจริงๆอ่ะ ตัวนี้เริ่มแรกเลยก็คือให้เพื่อน เราใช้เนี่ยแหละ แล้วเราไป สัมมนาต่างจังหวัดเนาะ สัมมนาต่างจังหวัดแล้วก็ใช้กับเพื่อน ใช้คนเดียวนี่แหละ แล้วทีนี้เพื่อนเห็นว่าแบบพอเราใช้ในครั้งแรกแล้วเรา เช็ดออกไปเนี่ยมัน เช็ดออกไปเลยเนี่ยคือแบบหมดเลยอะจากที่ตาแต่งอย่างนี้ใช่ไหมก็คือหมดเลย ในทีเดียว เพื่อนก็เลยลองใช้ก็ ใช้ไปเลยใช้สิลองดูมันก็ดีนะอะไรเงี้ยใช้แล้วเพื่อนก็ติดใจแล้วเพื่อนก็สั่งตาม พอมาถึงที่ทำงานใหม่ ก็แนะนำเขาเห็นว่าเขากำลังเปิดแคตตาล็อกมิสทีนแนะนำไปแล้วเขาก็แบบว่าติดใจแล้วเขาก็สั่งแล้วเขาใช้แล้วเขาก็ติดใจตามก็ฝากสั่งด้วยเพราะว่ามันถูก ดีจริงๆบอกได้เลยว่าดีจริงๆมากตาแสบตาไม่แสบเพราะว่าเพื่อนคนที่ลองใช้เนี่ยคือเขาเป็นคนที่แพ้อะไรอย่างเงี้ย เกี่ยวกับตา คือใช้นี่แสบอะไรอย่างเงี้ยแต่คือพอเราใช้แล้วเรารู้สึกว่า มันไม่แสบก็แนะนำให้เขาใช้นะก็ลองใช้ดูเห็นมันถูกดีอะไรอย่างเงี้ย เขาใช้แล้วเขาชอบแล้วเขาบอกว่ามันไม่แสบตาด้วยก็ใช้ลองดูนะอันเนี้ย work มากจริงๆ ถ้ามีสั่งแบบว่าในราคาถูกก็คือจะซื้อมาตุนแบบสต็อกเยอะๆอะนะ อันต่อไปใช้ตามชาวบ้านเขา ทุกคนหลายคน คงจะรู้จักเพราะว่าตัวเนี้ย ใช้กันในห้องพันทิปแบบดังมาก แต่ว่าตอนแรกก็คือเป็นชื่ออะไรนะ Cleansing Express ใช่ไหมใช้ตั้งแต่มันยังเป็นชื่อ Cleansing Express หมดไปประมาณ 7-8 ขวดแล้ว ก่อนน้ำท่วมอีก แล้วก็ใช้มาตลอดจนมันชื่อ Bifesta ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเราใช้สูตร เซรั่มเนาะก็คือใช้กับสำลีแล้วก็เช็ดเครื่องสำอาง เช็ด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 เพราะว่าอย่างที่บอกคือ ตัว cleansing เนี่ยจะใช้แค่2ตัวนี้เราก็เป็นคนหน้ามันแล้วอันนี้มันเป็นสูตรน้ำมาสูตรเซรั่มอะเนาะ ก็จะ โอเค มากมากสิวไม่ขึ้น รับประกันแต่ไม่รู้นะเพราะว่าเป็นคนหน้ามันสิวขึ้นง่ายไงแต่พอใช้อันนี้แล้ว work ไง เนาะก็หมดไปแล้ว cleansing 2อย่าง ต่อมาเป็น จะบอกว่าชอบใช้ Tinted Moisturizer มากแต่ว่าตัว Tinted เนี่ย เป็นของ ที่ใช้อะนะจะเป็นของELF เนี่ยแหละแล้วทีนี้ หายไปไหนล่ะ ตัวนี้ แสงส่องเนี่ย ELF ตัวนี้นะ ตัวนี้เขาเรียกว่า Tinted Moisturizer SPF 15 มันจะอยู่ในลายที่เป็น Essential ก็ $1 สีที่ส้มใช้สี Nude Beige เอ้ย ไม่ใช่ Light Beige ตัวนี้ ใช้แล้วมันจะรู้สึกว่าหน้าดู dewy ไม่ใช่มัน บางคนเนี่ยที่ใช้แล้วบางคนจะรู้สึกว่าหน้ามันมัน แต่จริงๆมันไม่ใช่ไง คือหน้ามันเป็นแบบ dewy มากไง ก็เลยแบบ เฮ้ยชอบนะ ชอบมากกว่า ตัวลายที่แพงกว่าตัวนี้อีก ลายเนี้ยที่แพงกว่าก็คือตัวนี้มันจะเป็น$3ใช่ไหม ชอบมากกว่าตัวนี้อีกตัวนี้เนี่ย ใช้แล้วยังไม่รู้สึกชอบมากเท่าตัวนี้ ตัวนี้ work จริงๆ แต่ถามว่าตัวนี้ดีไหมก็ดีในระดับหนึ่ง แต่ตัวนี้ดีกว่า ชอบตัวนี้ ตัวนี้มีขายในเมืองไทยแล้วนะ แต่ไม่รู้เท่าไหร่ใน Big C มี ก็ลองไปหาดู นี่ ELF ตัวนี้เนาะ ต่อไปก็พูดถึงรองพื้นเนาะ รองพื้นตัวแรกเลยที่ลองใช้ คือตัวนี้ หลายๆคนไม่รู้จัก ตัวนี้เป็นรองพื้นของ For You Too For You Too รุ่น Spotlight Liquid Foundation สีนี้คือสี 02 02 ซื้อนานแล้ว ไม่แพงนะ ไม่ถึง500ด้วยซ้ำตัวนี้ ใช้แล้วหน้า ถ้าเวลาหน้าหมองเอาง่ายๆคือเป็นคนหน้ามันใช่ไหม ถ้ามันแล้วใช้อะไรที่มันแบบบางทีแป้งอย่างเงี้ยมันจะหมองลงไปเลยใช่ป่ะ หน้าก็จะแบบดูคล้ำๆ แต่อันเนี้ยคือใช้แล้วหน้าไม่คล้ำไง หน้ามันจะอยู่ประมาณแบบไบรท์ขึ้น สว่าง ใช่ แต่ตอนนี้คือตัวสีเนี้ยคือมันเริ่มขาวกว่าหน้า เพราะว่าเหมือนกับคือพอเรารักษาหาหมอใช่ไหม หมอเขาก็ไม่ค่อยให้ใช้ครีมกันแดดหรอก และครีมกันแดดที่หมอให้มามันก็เหมือนกับยังต้านทานแดดเมืองไทยไม่ได้ ก็ผสมกับตัวนี้ ตัวนี้ก็คือ Revlon Photo Ready หลายๆคนใช้กันเนาะ ตอนไปซื้อมาแค่300กว่าบาทเองที่ร้าน J&B อ่ะ ตรงเพชรบุรีอ่ะ ถนนเพชรบุรีอะเนาะ อันนี้ใช้สี Shell 003 Shell ตอนแรกคิดว่ามันเป็น undertone สีเหลืองหรือเปล่า undertone สีเหลืองอะ แต่พอทำไมมาบีบกับอันเนี้ย อันเนี้ยมันจะดูเหลืองกว่า For You Too เนี่ยดูเหลืองกว่า แต่อันเนี้ยจะดูเข้มกว่านิดนึง ก็เลยใช้ผสมกันนะ หน้าก็ออกมาแบบ work ก็คือไม่ดำนะ ก็คือ bright bright สว่างแต่ถ้าใช้โดดๆอันเนี้ย คนที่รูขุมขนกว้างอย่างเงี้ย มันก็จะแบบไอ้นั่นรูขุมขนหน่อย ทำให้เห็นใหญ่ขึ้นไปอีกเนาะ คือมันเหมือนกับจะเน้นน่ะนะ แต่ว่า work จริงๆ ชอบจริงๆ ตัวเนี้ยชอบมาก ก็ใกล้จะหมดแล้ว เริ่มเบาแล้ว แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันยังมีขายรุ่นนี้อยู่หรือเปล่า เพราะว่าซื้อมานานแล้ว รุ่นนี้ซื้อมานานมาก 2-3 ปีแล้วเนาะ ตัวนี้ อ่ะ ณ ต่อไปหลังจากที่เราจะต้องมีรองพื้นแล้วเราก็จะต้องมีแป้ง เห็นไหมว่าเคลอะมาก แป้งตัวนี้คือ ELF หรือ ELF High Definition Powder คือเป็นแป้งไม่มีสีอ่ะ เป็นแป้งโปร่งแสงอ่ะ เขาเรียกว่าอะไร แป้งโปร่งแสง เนี่ยแหละ ก็คือเป็นแป้งโปร่งแสง High Definition นะเนาะ ก็เขาบอกว่าแป้งตัวนี้มันจะเป็นสีขาวๆ อันนี้ใกล้จะหมดแล้ว คือมันเป็นแป้งที่เทียบเคียงกับประมาณแบบ แป้ง HD Foundation อะของ Make Up Forever ใน YouTube บอกมา แล้วตัวนี้ถามว่าตลับมันดูดีนะ แต่อันนี้คือแบบมันใช้จนมันเยินไง ตลับมันจะเป็นสีดำด้านใช่ไหม แล้วก็ดูแบบ แข็งแรงมาก แล้วก็แบบ ในราคา $6 $6 แต่ถ้าซื้อตามเน็ตมันก็จะอยู่ประมาณ 300 ประมาณนี้นะ แต่เมืองไทยก็มีขายนะ ลองไปดูเอา แล้วแต่ว่าใครอยากจะสั่งทางไหน แต่ถามว่าถ้าใครอยากจะลองใช้รุ่นนี้ work จริงๆ ก็คือถ้าใช้รองพื้นแล้วต้องใช้ตัวนี้เลย มันจะทำให้รองพื้นไม่เปลี่ยนสีใช่ไหม แล้วก็ เหมือนจะควบคุมความมันด้วยเนาะ ลองใช้ดู และ เรื่องตา ตัวนี้เป็น Pigment ของ ELF เหมือนกัน Pigment Eyeshadow ตัวนี้สีอะไรเอ่ย สี Natural มั้งถ้าจำไม่ผิด สีเขาจะสวยมากนะ แต่ว่า ไม่ชอบแพ็กเกจมันอย่างนึงคือ พอมันเปิดมาแล้วมันจะเป็นแบบเหมือนมีสติกเกอร์ เนี่ยดึงออกมา อย่างเงี้ย แล้วมันแบบไม่ work อะถามว่าสีมัน work ไหม คือสีมันสวยมากมากมาก มาก สีมันจะแบบออกแบบ ยังไง สวอตก็ลำบากอะ แต่สีมันสวยมากจริงๆ ดูข้างหลังสีมันจะเป็นสีแบบ เห็นปะ เหมือนจะเป็นทองทองชมพูเบจเบจนุดนุด โอเคเลยทีเดียว ชอบมาก ไม่อยากใช้หมดเลย เพราะว่า เวลาที่เราสั่งอะ แล้วมันค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยมีให้สั่งในรุ่นนี้ตอนที่มันลดราคาเนาะ ก็เลยแบบใช้ประหยัดนิดนึง และต่อมา ปัดแก้มเนาะ เยิน ปัดแก้มตัวนี้ของ Sleek ตัวนี้ สั่งมาเหมือนกันในราคาที่ประมาณ220มันลดราคาเนาะ เป็นสี Rose Gold เย่ นะ สวยปะ สีนี้สวยมาก เขาบอกว่าเหมือนกับ NARS Orgasm เห็นปะ เนี่ย คือมันสวยมากนะ เวลาทาคือแบบ เฮ้ย work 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 กับหนังหน้ามาก มันจะดู สวย สวยจริงๆ ลองไปซื้อมาดู ก็ไม่ค่อยกล้าใช้มากเนี่ย สีมันสวยดีอ่ะ เห็นปะ มันจะออกแบบ เนื้อซาตินอ่ะ เห็นไหม สวย สวยจริงๆ และแล้วต่อไปของเรา แล้วจุดนี้หายไปไหนกันหมด นี่ อันนี้คือแกะเลย เป็น HD Found อ่ะไม่ใช่ HD Brush ใช่ไหมนี่ของELF สั่งมาในราคา3เหรียญเหมือนกัน สวยมากจริงๆ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงนิดนึง สีจะเป็นอย่างนี้ เห็นนะ แต่ อยู่ข้างบนมันละลาย สวยจริงๆ สีเห็นป่ะ เนี่ย เห็นไหม สวยปะสวยเนาะ โอเค แล้วคราวหน้าเจอกันบ๊ายบาย